โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม โอ้โห เสียงหลงอีกแล้ว ไม่ใช่เสียงหลงจีเสียงเพี้ยน เออ โอเค ซึ่งวันนี้ตามหน้าปกคลิปเลยผมจะมาจัดการ Exotic Bear part 2เรามาดูกันว่า part 2ผมจะจัดการมันยังไงเนาะ โอเค ซึ่งวิธีที่ผมคิดได้ในการจัดการ Exotic Bear อีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือ การที่เราใช้ตัวที่มีเลือดมหาศาลในการที่จะเป็นตัวค้ำสนามไว้นั่นเองเนาะ คือตอนแรกอะ่ะ มันจะดู timing แย่มากคุณผู้ชม มันจะดูแบบโอ้โห เราใกล้แพ้แล้วไม่นะ แต่ความจริงมันก็ยังชนะได้อยู่ เพราะฉะนั้นผมต้องเก็บตัวนี้ไว้เลย ตัวนี้เป็นตัวที่เลือดซุปเปอร์เยอะมากๆ ซึ่งเจ้า Exotic Bear ผมได้ศึกษาข้อมูลคร่าวๆว่ามันเลือด 550 โอเค แล้วก็ มีเลือด 550 ใช่ไหมคุณผู้ชม แล้วก็มี damage อยู่ที่ 3,000 กว่าๆนั่นเองเนาะ เพราะว่า แต่ ใช่ เราต้องใช้ตัวที่เลือดเยอะๆในการตีนั่นเองเนาะ โอเค ถึงฐานเราจะได้รับบาดเจ็บแต่ ถือว่าเราชนะแล้ว คือถ้าเจ้าตัวนี้ยังไม่กระเด็นก่อนหนึ่งทีมันก็ถือว่าโอเคชนะแล้ว และเนื่องจากผมไม่ต้องกังวลเลยแล้วผมก็สามารถยิงเลเซอร์มั่วไปได้เลย เพื่อเร่งความเร็ว โอเคอาโคเนะอย่าทับตัวไรประโยชน์สิเพื่อเลือไปตัวนี้ มันมากจากกัน โจสิแคทข้ามาหน่อย ยืดยืด อาคาเนะอย่าทำตัวไรประโยชน์ โอเคแล้วมาดูกันสำหรับการชนะ ฮ่าฮ่าคุณผู้ชม เป็นไงแฟนผม genius สุดๆ genius ก็บ้าแล้วไม่แต่ผมก็ไม่ได้ก๊อปจากช่องคนอื่นนะผมลองศึกษาคิดเอาแล้วก็ ผมก็รู้ข้อมูลว่าเจ้าตัวนั้นมันเลือดค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ <laughs> ทำไมทราบโอ้โหเป็นแบบนี้เนี่ย เฮ้ย เราต้องเอาแมวเลเวล 3อยู่หน้าสิ มันไม่ได้นะ เรามีแมวเลเวล3แล้วเราก็ต้องใช้เลเวล3ให้มันคุ้มค่า ผมนี่ยังไม่อยากเปิดกาชาก่อนเลย พอมันเกลือขึ้นมามันจะทำให้ผมเศร้า ใช่ มันจะทำให้ผมเศร้าโคตรๆเลย โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะคุณผู้ชม สำหรับวันนี้ chapter 2ติดแล้ว มา เล่นด่านซอมบี้ปิดเกมเนาะ โอเค นี่ไงเซตซอมบี้ เอาไว้ฟาร์มกระป๋องโดยเฉพาะเลยนะคุณผู้ชม โอเค มา Let's go boy ผมมีตัวจัดการเอเลี่ยน เอ้ยไม่ใช่สิ ตัวจัดการซอมบี้4ตัวเนาะ ถ้าถามว่ามี4ตัวได้ไงก็นี่คือตัวที่1นี่คือตัวที่2นี่คือตัวที่3นี่คือตัวที่4แต่ผมมีอีกตัวหนึ่งด้วยแต่ผมขี้เกียจ ใช่แล้วผมขี้เกียจอีกแล้ว เปิด crazy ไปก่อน เจ้า crazy โอเคว่าแล้วมันต้องมาแน่นอน แต่พวกนี้ถึงค่ายพวกนี้ตายมันใช่แล้วมันจะมี skin zombie killer ทุกตัวเลยเนาะ แล้วเจ้าตัวยูเบอร์ตัวนี้ก็เหมาะอย่างนั้นมากเลยเพราะว่าเจ้าตัวนี้มันจะมี skin ทำ damage คือตัวแรกผมก็ดูมันไร้ประโยชน์มากคือมันไม่สามารถกัดไอ้พวกที่เป็นตัวปกติได้เลยเนาะ แบบพวกไร้ธาตุใช่ พวกไร้ธาตุมันจะไม่สามารถจัดการได้นั่นเองเนาะ แต่เมื่อไหร่ที่พวกมีธาตุนะ damage เข้าไปมหาศาลสุดๆเลยนั่นเองเนาะ โอเคยิงเลเซอร์ไปก่อน ไปท่านไป วาคิลี่ ไป ส่งวาคิลี่ไปพวกมันเดินเร็วเนาะ ไม่ห้ามเรียกเดินสิต้องเรียกว่าบินเร็ว เท้าแทบไม่ถึงพื้นเลยเขาจะเรียกว่าเดินได้ไงล่ะ นะคุณผู้ชม เอ้ยเจ้าหมูเง่า เออสวย ฮ่าฮ่า10 cat food ของฉัน โอเค แป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม ครบหมดแล้วใช่ไหม โอเค bye คุณผู้ชม bye bye ใครเปิดในนี้บ้างยังคุณผู้ชม คือถ้าคุณผู้ชมอยากได้กระป๋องเยอะๆนะ ผมไม่ได้จะมาโฆษณาเนาะคุณผู้ชม ผมแนะนำให้คุณผู้ชม ไปโหลดเซิร์ฟญี่ปุ่นมา ใช่แล้วเซิร์ฟญี่ปุ่นมีแต่ของดีๆ เซิร์ฟหลักนี่มีแต่ของห่วยๆแถมยังมาช้าอีก คือมันก็ไม่ได้ห่วยหรอกแต่มันก็ ก็พอเล่นได้ คือแบบสมมุตินะ คือแบบ อีเวนต์เนี่ย อีเวนต์ก็ซิล่า เอามันหายไปแล้ว อีเวนต์ก็ซิล่าคุณผู้ชม มานานมากๆแล้วไอ้ซัมเมอร์นี่ก็มานานมากๆ แล้วผมดูจากช่องญี่ปุ่นมันเดือนกว่าแล้ว โอเค คือทางที่ดีควรโหลดเซิร์ฟญี่ปุ่นแต่ทางที่ไม่ดีก็คือ สำหรับคนที่อ่านภาษาอะไรไม่ออกและจำปุ่มไม่ได้ว่าปุ่มไหนอ่านยังไง ปุ่มไหนคือปุ่มสตาร์ท ปุ่มไหนคือปุ่มอัปเกรด ปุ่มไหนคือปุ่มอะไรก็ ขอแสดงความโชคร้ายด้วย ใช่แล้วเซิร์ฟญี่ปุ่นก็เป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนเลย แต่อย่างนี้ก็แปลเป็นภาษาญี่ปุ่น อันนี้ก็แปลเป็นภาษาญี่ปุ่น อันนี้ก็ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นหมดทุกอย่างญี่ปุ่น แมวยังเป็นแมวญี่ปุ่นเลยคุณผู้ชม cat food ก็ยังเป็นญี่ปุ่น แถมยังมีของดีๆ ที่เรายังไม่รู้นั่นก็คือการ์ดที่เรา มันจะมีแบบไอ้ตรงช่องนี้ตรงช่องหนึ่งอะที่ว่ามันจะให้เปิดไอ้คันโยกอะเหมือนกับ อีสุ่มไอ้นั้นน่ะ คุณผู้ชมแบบสุ่มแบบไอ้เกม อะไรแล้วจำไม่ได้คุณผู้ชมบายก่อน ไม่อยากเล่นแล้วไม่อยากทำอะไรแล้วด้วย